นี่คือปราสาทโดยรอบชั้นสอง วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาดู อันนี้รอบปราสาทชั้นสอง นี่ นี่ สวยไหม สวยมากๆ อันนี้รอบปราสาทนครหลวงนะคะ ข้างบนชั้นบนก็จะเป็นปราสาทนครหลวง ชั้นล่างก็ อันนี้คือ ชั้นที่สองนะคะ นี่โดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้ นะจ๊ะ เป็น Unseen Thailand อย่างดีเลยนะจ๊ะ ก็จะมีแบบเนี้ยไปรอบๆ เราก็จะเดินรอบปราสาท ของมณฑปชั้นสอง นี่บันไดทางขึ้น หนึ่งอัน ที่นี่อยุธยานะคะ สั่นนิดนึง ในรอบบน เขาเรียกอะไรรอบซุ้มเนี่ย ก็จะมีพระอยู่สองข้างทางนะคะ มีพระอยู่สองข้างทาง สาธุ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ไปจนสุด ไปจนสุด เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบเลยนะคะ แต่ก็ตาลายนิดนึงนะ จะพยายาม ทำให้นิ่งที่สุด นี่นะคะ นี่ Unseen Thailand นะคะ พยายามเดินให้นิ่งที่สุดนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีซุ้มอีกเนาะ เนี่ย อันนี้รอบข้างจะมีซุ้มอีกนะคะ สุดทางนี้แล้วก็เลี้ยวแล้วจะมีซุ้มนะคะ จะพยายามไม่ให้เพื่อนๆตาลายนะจ๊ะ ค่อยๆเดินเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้ มุมนี้นะคะ นี่ ลอดซุ้มไป สวยงามมากเลยจ้า นี่ก็คือ Unseen Thailand เนาะ ลอดซุ้มไป เดี๋ยวเราจะไปดู ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ จะพยายาม นี่นะคะ ในซุ้มก็จะมีพระ แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือน่าจะยังไม่ได้ น่าจะ ผุพังไปแล้วเนาะ สาธุ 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 แล้วก็จากนู้นไปก็เป็นซุ้มอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะสต็อปไว้แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินไปเนาะ นี่นะคะ อันนี้ชั้นสามอันนี้ชั้นบนนะคะ เป็น เหมือนเป็นมณฑป เนาะ อะไรก็เรียกไม่ถูก เป็นนครหลวงเนาะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่สองนะคะ เราก็จะพยายามเดิน พาเดินให้รอบเนาะ <laughs> รอบทั้งสี่มุมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่อง แล้วทางนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ แบบนี้เลย พาเดินดูนะคะ ไปก็จะเป็นชั้นบนอีกหนึ่งชั้นนะ ฝั่งนี้ น่าจะ มีฐานแต่ไม่มีพระนะ ตรงนี้ มองขึ้นไปข้างบน สวยงาม นะคะ รอบแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ทางลงแล้วเนาะ อันนี้ไปก็จะเป็นทางลงแล้วนะคะ อันนี้คือชั้นบนรอบมณฑปเนาะ โอเคนะคะ เราก็จะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ดูความสวยงามไปเรื่อยๆ